สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ จากข้อความที่เราได้มาเกี่ยวกับเรื่องสัจธรรมอะค่ะ แล้วก็การค้นหาความจริงในตัวเราเอง
ครับผม
คือเปิดมาก็เจอประเด็นที่แบบชวนคิดเลยค่ะ เรื่องที่ว่ามีคนเยอะมากที่รู้จำหรือรู้จักหลักธรรมต่างๆ
อืม ครับ
อย่างเรื่องทานบาปบุญศีลสมาธิอะไรพวกนี้
อืม
แต่คำถามคือ เอ๊ะ จะมีสักกี่คนกันนะที่รู้จริงหรือว่ารู้แจ้งเห็นจริงในตัวเองจริงๆอะค่ะ
ครับ เป็นการเปิดประเด็นที่ใช่เลยครับ ตรงจุดมาก ๆ เลย คือข้อความนี้เขาพยายามจะชี้ให้เห็นความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
ระหว่างการรู้แค่เอ่อแค่เปลือกนอก หรือรู้แค่ข้อมูลนะครับ
อ๋อ เหมือนเราอ่านอ่านจำจำๆมา
ใช่ครับ เหมือนเราอ่านหนังสือท่องเที่ยวกับการรู้แจ้งจากข้างในจริง ๆ อันนี้มันเกิดจากการลงมือเดินทางไปสัมผัสเองเลย
ค่ะค่ะ
ซึ่งมันเป็นความเข้าใจที่เอ่ออาจจะเปลี่ยนมุมมอง หรือกระทั่งเปลี่ยนตัวตนเราไปได้เลย
โห
ข้อความเปรียบเปรยได้ดีมากนะครับว่า ประตูสู่สัจธรรมเนี่ยเปิดอยู่เสมอแหละ แต่ว่า
แต่ว่าใครจะเดินเข้าไปใช่ไหมคะ
ครับผม การจะก้าวข้ามธรณีประตูนั้นเข้าไปสัมผัสความจริงแท้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ แล้วก็การลงมือปฏิบัติของแต่ละคนเลยครับ
การแยกแยะระหว่างรู้จำกับรู้จริงนี่เอ่อน่าสนใจมากเลยนะคะ มันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะ ความรู้ที่เรามีมีกันอยู่นี่จริง ๆ เป็นแค่ข้อมูลหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
แล้วทีนี้ข้อความนี้เชื่อมโยงการที่เรายังไม่รู้จริงเนี่ยเข้ากับสภาวะที่เขาเรียกว่าหลงไว้อย่างไรบ้างคะเหมือนจะบอกว่าถ้าเรายังไม่ไม่ตื่นรู้จากข้างในเราก็ยังหลงหลงวนวนๆอยู่
ถูกต้องเลยครับ ข้อความชี้ชัดเลยว่า สภาวะหลงหรือความไม่รู้เนี่ย มันเหมือนเป็นม่านบังตาเราอยู่
อ๋อ ค่ะ
ทำให้เรามองไม่เห็นความเป็นจริง แต่กลับกันพอเกิดการรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมา คือมีความเข้าใจแท้จริงจากข้างในแล้วเนี่ย ม่านนั้นมันก็เปิดออก
ค่ะ
สภาวะหลงมันก็จะหายไป ผลที่ตามมาที่ข้อความบอกไว้นะครับ คือจะสามารถรู้กิเลสตาย คลายกิเลสหยุด
อืม รู้กิเลสตายคลายกิเลสหยุด
ครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การรู้ชื่อกิเลสนะครับ แต่เป็นการรู้เท่าทันธรรมชาติของมันเลย จนมันทำอะไรเราไม่ได้
ค่ะ
มันก็หยุดความวุ่นวายปั่นป่วนทั้งทางกายวาจาแล้วก็ใจลงได้ ทำให้เกิดความสงบ แล้วก็สิ้นความสงสัยในสิ่งต่างๆ ไปเลย เพราะเห็นแจ้งด้วยตัวเองแล้วไงครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นเป้าหมายที่เอ่อยิ่งใหญ่นะคะ แต่ก็ท้าทายเหมือนกัน การรู้กิเลสตายคลายกิเลสหยุดเนี่ย
ครับผม
แล้วทีนี้ข้อความบอกว่าเส้นทางที่จะนำไปสู่จุดนั้นได้เนี่ย คือการที่คนคนหนึ่งกลับมาดูชีวิตจิตใจของตนเอง
ครับ
จนถึงขั้นเห็นความคิดรู้ความคิดออกจากความคิดนั้นได้ ตรงนี้สำคัญมากเลย ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า การเห็นความคิดแล้วออกจากความคิดเนี่ย มันเป็นยังไงคะในทางปฏิบัติ
ครับ จุดนี้คือหัวใจเลยครับผม การกลับมาดูชีวิตจิตใจเนี่ยก็คือการหันมาสังเกตการทำงานของจิตใจตัวเองนั่นแหละครับ โดยเฉพาะความคิด
อือฮึ
เหมือนเรานั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็มองดูกระแสน้ำที่มันไหลผ่านไป โดยที่เราไม่ได้กระโดดลงไปในแม่น้ำนั้นด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ เห็นภาพเลย
การเห็นความคิดก็คือการระลึกรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มีความคิดเกิดขึ้นนะ รู้ความคิดก็คือรู้ว่ากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ แต่ที่สำคัญที่สุดคือออกจากความคิดนั้นได้
ค่ะ
อันนี้หมายถึงว่าไม่ถูกความคิดนั้นมันครอบงำ ไม่ไหลตามมันไป ไม่ปรุงแต่งต่อยอด สามารถวางความคิดนั้นลงได้ โดยไม่ไปยึดติด
เหมือนเห็นแล้วก็ปล่อยผ่านไป
ใช่ครับ เหมือนเราเห็นก้อนเมฆลอยผ่านไปบนท้องฟ้า แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ได้พยายามจะไปคว้าก้อนเมฆนั้นไว้
อธิบายแบบนี้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่การห้ามคิดหรือหยุดคิดนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่เป็นการรู้ทันความคิดแล้วก็ไม่ตกเป็นทาสของมันนั่นเอง
ถูกต้องครับ และเมื่อเราฝึกฝนการสังเกตแล้วก็รู้ทันความคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง ผลที่ตามมาก็คือ ความสว่าง ความสะอาด และความสงบในจิตใจ
อืม สว่าง สะอาด สงบ
ครับ สว่างก็คือมีปัญญาเข้าใจสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง สะอาดก็คือ จิตมันไม่มีความขุ่นมัวของกิเลสแล้ว แล้วก็สงบคือจิตไม่ฟุ้งซ่านวุ่นวาย
ค่ะ
ซึ่งข้อความนี้เขาสรุปไว้อย่างคมคายเลยว่า เป็นวิถีแห่งผู้ฝึกฝนตนด้วยปัญญา
อ๋อ ค่ะ
ปัญญาในที่นี้จึงไม่ใช่แค่ความรู้จากการอ่านหรือการฟังนะครับ แต่เป็นปัญญาที่เกิดจากการเห็นแจ้งข้างในตัวเองจริง
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าหัวใจหลักที่ข้อความนี้ต้องการจะสื่อจริง ๆ ก็คือการเดินทางเข้าสู่ความเข้าใจที่แท้จริงหรือรู้แจ้งเนี่ย มันไม่ได้มาจากการสะสมข้อมูลความรู้ภายนอกอย่างเดียวเลย
ๆ ไม่ใช่เลยครับ
แต่ต้องอาศัยการหันกลับมาสำรวจภายในจิตใจเราเอง ใช้ปัญญาในความหมายของการรู้ทันตามความเป็นจริง เป็นเครื่องมือนำทางไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สรุปได้ตรงประเด็นเลยครับ ความรู้จำจากตำราหรือจากครูอาจารย์เนี่ยเป็นเหมือนแผนที่นำทางเฉยๆ
ค่ะ
แต่การเดินทางจริง ๆ ต้องอาศัยการลงมือปฏิบัติ ก็คือการหันกลับมาดูจิตดูใจตัวเอง ฝึกฝนที่จะรู้เท่าทันสภาวะต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นข้างในด้วยปัญญา
อืม
จนมันเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งจากประสบการณ์ตรงของเราเอง นี่แหละครับ คือการเปิดประตูแห่งสัจธรรมที่ข้อความพูดถึง
ค่ะ
ซึ่งเป็นประตูที่มันเปิดอยู่ภายในใจของเราทุกคนอยู่แล้ว รอเพียงแต่เราจะหันกลับมาแล้วก็ก้าวเข้าไปสำรวจมันครับ
การคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ ข้อความนี้เหมือนชวนให้เรากลับมาตั้งคำถามกับตัวเองจริง ๆ นะคะว่า ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของการรู้จำหรือว่าเรากำลังเดินทางบนเส้นทางของการรู้แจ้งอยู่กันแน่
ครับผม เป็นคำถามที่ดีมากครับ
มันทิ้งท้ายให้เราคิดต่อไปได้อีกนะคะว่า บางทีการแสวงหาที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่การเติมความรู้จากข้างนอกเข้ามาเรื่อย ๆ ก็ได้
อืม ครับ
แต่เป็นการฝึกฝนที่จะมองเห็นความจริงที่มันอยู่ข้างในใจเราเองเนี่ย ให้มันแจ่มชัดมากขึ้นเรื่อย ๆ นั่นเองค่ะ